โยโยโยเที่ยงตรงเจอกับคลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์สวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ แอท เอ็ม วี พี สามสิบสาม ครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับก็บิ๊กแมตช์พี่ขอเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนครับฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานครับนอร์โคปิ้งจะเปิดบ้านเจอกับบรอมมาปอสคาน่านอร์โคปิ้งสิบห้าแต้มจากการชนะสี่เสมอสามแพ้หกเกมล่าสุดบุกเสมอเยอร์กาเด้นมา หนึ่งหนึ่ง นะครับมาตินฟอกกุนซือมีเควินจอห์นสันกับแม็กวัตสันคุมเกมรับตรงกลางมีอีซักซีเกอร์สันมิดฟิลด์ไอซ์แลนด์นะครับแนวรุกนำโดยคริสโตเฟอร์นีแมนกัปตันทีมเดวิดโมเบิร์กหน้าเป้าเป็นอานอร์ทอสทาสันกองหน้าตัวเก่งชาวไอซ์แลนด์อีกคน
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับอันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ สองแถมหนึ่ง ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
ในขณะที่บรอมมาปอสคาน่าสิบสามแต้มจากการชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปแปดเกมล่าสุดบุกถล่มเดเกฟอร์สมา สามศูนย์ นะครับอูฟคริสเตียนเซนก็มีเควินฮอฟแลนด์กับเอริกบิยอนคาเดอร์คุมเกมรับตรงกลางเป็นเควินแอคเคอร์แมนนะครับแนวรุกนำโดยวิกตอร์ไลแอนทอนคูรอสคินแล้วก็อดัมจาคอบสันยืนกองหน้านะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยปรากฏว่าเสมอ หนึ่งหนึ่ง บ้านนอร์โคปิ้งบ้านบรอมมาปอสคาน่าบรอมมาชนะ สองหนึ่ง ก่อนเกมเขามองนอร์โคปิ้งเหลื่อมนิดๆนะครับจริงๆภาพรวมสูสีนะครับห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเกมด้วยกันทั้งคู่นอร์โคปิ้งเนี่ยชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองส่วนบรอมมาปอสคาน่าชนะหนึ่งแพ้สี่ดูแล้วเนี่ย head to head บรอมมาปอสคาน่าก็มักจะทำได้ดีกว่าครับเกมแบบนี้พี่เจตมองว่าซื้อสองมุมวัดใจทีมเยือนบรอมมาปอสคาน่าจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์บรอมมาปอสคาน่าเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย